โรเซ่โพสต์ภาพรวมกลุ่มสี่สาว BLACKPINK แม้สัญญายังคลุมเครือ โรเซ่ โรส โพสต์ภาพพร้อมหน้าสี่สาว BLACKPINK ที่หลายคนต่างรอคอย หลังจากเรื่องราวการต่อสัญญาที่ยังคงคลุมเครือ ทุกคนต่างไม่ได้เห็นภาพนี้มาเนิ่นนาน พร้อมกันนี้โรเซ่ยังได้โพสต์ความในใจถึงการรับรางวัล รวมถึงได้รับเชิญเข้าร่วมกล่าวในงาน เอ พี อี ซี ซึ่งเธอเป็นคนเดียวในวงที่ร่วมงานว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่รับเชิญเข้าร่วม Apple Park เพื่อกล่าวในงานพิธี เอ พี อี ซี เกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องสุขภาพจิต และ BLACKPINK ยังได้รับเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงของชาวเกาหลี ที่พระรางวังบักกิงแฮมและได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ เอ็ม บี อี พร้อมกับเพื่อร่วมวง สัปดาห์ที่หลากหลากความรู้สึกจริงๆ แต่คำว่าปราบปลื้มคงเป็นคำที่บรรยายได้ดีที่สุด ขอบคุณบลิงทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด รู้สึกดีใจจริงๆที่มีแพลตฟอร์มนี้ และได้รวมแชร์เรื่องราวดีๆ